กลับมาพบกับปามอีกแล้วนะคะวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปทำคอนเทนต์หนึ่งก็คือเป็นคอนเทนต์วันนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะก็คือวันนี้ปมามตั้งใจว่าจะไปทำสีผมใหม่ดูสีผมเก่าสิคือโคนดำขึ้นแบบยาวมากคือวันนี้ตั้งใจจะไปทำร้านแถวสนามกีฬส่วนณภูมินะคะ อยู่แถวรัวกระบ,บังนี่แหละแยกสนามบินปกติแล้วอะเวลาปาจะทําสีผมอะปาก็คือจะซื้อพวกโฟมย้อมผมพวกน้ํายาย้อมผมมาย้อมเองให้แม่ย้อมให้บ้างให้แฟนย้อมให้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบรอบนี้คือปาอ,อยากได้สีเทาแล้วมันจะต้องผ่านการฟอกสีผมก่อนตอนแรกก็ช่างใจว่าเอ๊ะจะทําเองดีไหมวะมันจะรอดไหมกลัวแบบทํามาแล้วแบบผมขาดนี่แบบ คือแบบเฟลเฟลเลยนะเออก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าไปร้านให้เขาทําให้ดีกว่าให้แบบผู้เชี่ยวชาญทำให้อะไรนี้ mm hmm. ก็ตอนนี้เรากําลังเดินทางไปที่ร้านเกรสวินล่านะคะอยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมิ mm ัา hmm. ดกระบังนี่เองใกล้ๆบ้าน mm hmm. ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมที่อยากได้จะออกมาเป็นยังไง mm hmm. เดี๋ยวมันจะแปะ before ไม่ใช่ เดี๋ยวบันจะแปะสีผมที่บอมอยากได้ไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเหมือนหรือไม่เหมือนนะคะไปไปก่อนตอนนี้คือสายและนัดเขาไว้11บเอโมงตอนนี้ก็เไไหลยเวลาอีกห้านาทีบ <laughs> <laughs> ายๆเจอกันคะ่ะอันนี้บอมจะให้ดูสีผมก่อนย้อมนะคะ <laughs> ก็คือมันจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อ,อนๆน,น้ำตาลส้มๆแล้วอะ แล้วก็โคลนดำโคลนครึ้นสีดำตอนนี้ผมตั๊ยาวประมาณเลยบางอันิดนึงอะตอนนี้ก็ถึงหน้าร้านแล้วนะคะจะเป็นร้านชื่อเกร a วิ i ล่าซาลอนอยู่ตรงแยกสนามบินสุวรรณภักด์

You wanna know? <laughs> well, I think about you, and I think I have to listen because <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Going farther. และนี่นะคะก็เป็นฟิิชลุูที่อไมไปทำสีผมอะ่ะมันจะเป็นแบบสีน้ำตาลแล้วก็เทาเทาเหลือบๆพี่ช่างเขาบอกว่าเดี๋ยวสระผมไปซักรอบสองรอบสีมันก็จะเฟดออกแล้วก็จะเป็นเห็นสีเทาชัดกว่านี้นะคะก็เป็นที่น่าพอใจนะผมชอบอยู่นะดีเนาะคือตอนทำอะ่ะ ตอนที่ฟอกสีอะ่ะก็คือจะรู้สึกแสบนิดหน่อยแบบเหมือนมันยิบๆ,ๆ,ๆิยิบแต่ว่าพอตอนที่ลงสีก็จะรู้สึกแสบแต่ว่าก็ทนได้ก็คือแต่ทําออกมาแล้วแบบผมเงาขึ้นเยอะเลยดูแบบมีสุขภาพดีมากไอเล e ค่ะก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามด้วยนะคะแล้วคอนเทนต์น่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะวันนี้ไปแล้บ๊ายบาย